ส่งกำลังใจให้สาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ เรียกได้ว่าเปิดใจครั้งแรกในรายการ Woody Show หลังจากที่ไม่ได้รับงานในวงการตลอด สอง เดือน เล่าทั้งน้ำตาหลังจากเจอมรสุมชีวิต แล้วก็อัปเดตอาการป่วยของคุณแม่หลังจากที่เกิดประสบอุบัติเหตุค่ะ พร้อมประกาศขอลดสถานะความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มไม้ภัทรเดช เหลือเพียงแค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้น แหมเรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นต้องเจออะไรต่างๆมากมายเลยแล้วค่ะ โดยในสิ่งที่เจ้าตัวเครียดมากๆก็คือในเรื่องของคุณแม่โดยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะหนักที่สุดในชีวิตถูกต้องไหม เธอก็บอกว่าหนักที่สุดเลยค่ะ เหมือนโลกมันถล่มมาที่เรา เป็นเหมือนเรื่องที่รู้สึกว่ามันไกลตัวด้วย คือไม่ได้มีภาพว่าพ่อกับแม่ที่ไม่สบายเลยนะ ภาพคุณพ่อคุณแม่ในความรู้สึกเราคือ เขาเนี่ยแข็งแรงมากๆ ไม่รู้ว่าลูกคนอื่นเป็นยังไง แต่สำหรับตัวเราพ่อกับแม่เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดในชีวิตคือมีแฟนกี่คนต้องคุยกับแฟนว่าเราจะไม่มีลูก เพราะว่าอยากเอาเวลาทั้งชีวิตให้กับพ่อและแม่ในช่วงบั้นปลายของเขา อยากเอาเงินทั้งหมดที่มีให้กับคนที่เขานั้นเลี้ยงเรามาทั้งชีวิต อยากให้เขามีความสุขที่สุดในช่วงที่เขาเหนื่อยมามากที่สุดแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาคือมันเป็นช่วงที่เกิดโควิด แล้วก็คุณแม่มีโรคประจำตัวค่ะ คือเป็นความดันโลหิตสูง แต่ว่าไปหาคุณหมอเป็นประจำตลอดนะ แล้วก็ไม่เคยมีอะไรที่เป็นสัญญาณเตือนเลยว่า เป็นอาการที่แย่ เพราะว่าทานยาครบทุกอย่าง ครบทุกตัว คิดว่าน่าจะเป็นในช่วงที่เครียดกับโควิดด้วยค่ะ เพราะคุณแม่เนี่ยยังต้องทำงานอยู่ และต้องออกไปทำงานข้างนอก บ้านก็จะมีความวิตกกังวล บวกกับคุณแม่มีโรคประจำตัว แล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานแล้วเขาเครียดในคืนนั้นเราก็กำลังจะนอนเลย คือแปรงฟันเสร็จเรียบร้อย กำลังล้มตัวลงนอน ได้ยินเสียงเหมือนของหนักมันตกในใจเนี่ยลึกๆคิดว่าพี่สาว เพราะว่าห้องอยู่ตรงกันข้ามกัน ทำอะไรเสียงดังพี่ก็จะบอกเปล่าไม่ได้ทำอะไร คือในใจเลยคิดว่าคนในบ้าน หรือว่าคนในบ้านเราล้ม พ่อกับแม่ล้มหรือเปล่า แต่กนเรียกแม่พ่อ ก็เลยวิ่งลงไปอย่างรวดเร็ว ก็เห็นภาพคุณแม่ที่นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบันไดเลย คือมันเป็นภาพที่เราเห็นแบบในละครมาเยอะมาก แต่ถ้าวันนึงมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆเนี่ย คือพี่วูดดี้รู้ไหม มันไม่เหมือนกับที่เราแสดงมาทั้งชีวิตเลยนะคะ คือตกใจมาก ไม่คิดว่าจะเป็นภาพที่เห็น และก็รับมือกับมันไม่ได้ พอเรากรี๊ดพี่สาวก็ลงมาเลย หยิบกุญแจรถ ถามว่าพอมีรถโรงพยาบาลหรือจะไปส่งแม่ได้ไหม แต่สภาพคุณแม่คือไม่มีทางเลือก คือยังไงเลย ก็จะต้องขับรถไป เลยช่วยกันอุ้มคุณแม่ แล้วก็ต้องเอาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ได้เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไม่มีสติหรือถ้าขาดสติไปแม้แต่นิดเดียวมันก็อาจจะส่งผลอะไรได้อย่างมากมาย แหมเรียกได้ว่าทีมงานต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวปุ๊กลุกด้วยค่ะ